ยินดีต้อนรับเข้าสู่โปรแกรม ASSA
วันนี้จะมาสอนการใช้งานเมนูประวัติการเข้าใช้งานระบบ ไปที่ Data เลือกพนักงาน เลือกประวัติการเข้าใช้งานระบบ โดยในหน้านี้จะมีทั้งหมดด้วยกัน สาม ส่วน ส่วนแรก ตัวกรองการค้นหา ส่วนที่ สอง ตารางแสดงข้อมูล ส่วนที่ สาม ปุ่มสำหรับเตะออกจากระบบ ตัวกรองการค้นหา ค้นหาจากชื่อพนักงาน สาขา หรือสถานะ เช่น ค้นหาจากชื่อพนักงาน ถ้ามีข้อมูล ในตารางก็จะอัปเดตข้อมูลให้ แต่ถ้าไม่มีข้อมูล ในตารางก็จะแสดงว่าไม่พบรายการที่ค้นหา หรือค้นหาจากสาขา เช่น เลือกสาขาเซิร์ฟเวอร์หนึ่ง ก็จะแสดงข้อมูลชื่อพนักงานที่อยู่ในสาขาเซิร์ฟเวอร์หนึ่ง หรือค้นหาจากสถานะ เช่น ดูเฉพาะที่ไม่ใช้แล้ว ก็จะแสดงข้อมูลพนักงานที่ถูกปิดใช้งานอยู่ หรือดูทั้งหมด ก็จะแสดงข้อมูลพนักงานที่เปิดใช้งานและปิดใช้งานอยู่ ต่อมา ในตาราง ด้านขวาสุดจะมีแว่นขยายสำหรับดูรายละเอียดการเข้าใช้งานระบบ โดยเมื่อกดแล้วจะแสดงประวัติการเข้าใช้งานระบบต่างๆ เช่น สาขาที่เข้าใช้งาน ชื่อผู้ใช้งาน ชื่อพนักงาน หรือจะเป็นเวลาที่เข้าใช้งานล่าสุด เวลาที่เข้าสาขาล่าสุด ต่อมา ปุ่มเตะออกจากระบบ ใช้สำหรับเตะพนักงานที่ใช้ระบบอยู่ณตอนนั้น เมื่อกดเตะออกจากระบบแล้ว พนักงานก็จะถูกล็อกเอาท์ออกจากระบบ เช่น ผมต้องการเตะตัวเองออกจากระบบ เลือกพนักงาน กดเตะออกจากระบบ เมื่อพนักงานถูกเตะออกจากระบบ ก็จะเด้งกลับเข้ามาที่หน้าล็อกอินใหม่อีกครั้ง สำหรับคลิปสอนการใช้งานเมนู ประวัติการเข้าใช้งานระบบ ก็ได้จบลงแล้ว ขอขอบคุณครับ